สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนป่านะครับ สวนป่าสวนนี้นะครับปลูกได้อายุ3ปีนะครับ3ปี3เดือนนะครับ ในพื้นที่5ไร่นะครับปลูกระยะห่าง4 คูณ 6เมตรโดยประมาณนะครับ <coughs> ต้นพะยุงนะครับส่วนมากจะต้นพะยุงนะครับ สลับกับต้นสักทองนะครับ ปลูกสลับกันไปนะครับผม ความงามของเขานะครับ ต้น พะยุงนะครับผม ความใหญ่ของเขาครับ3ปีครับ พามาเบิ่งต้นสักทองนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ5เมตรถึง6เมตรนะครับ ความใหญ่ของเขา3ปีให้กันครับปลูกพร้อมกันนะครับ ความใหญ่ของเขานะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นป่ากระเจียวนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบื้องแถวแรกนะครับ ตอนนี้เป็นแถวที่1นะครับ ปลูกสลับกันนะครับผม กับมี <coughs> สักทองนะครับ กับพะยุง แล้วก็ผมจะปลูกต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนะครับแล้วก็มีคานะครับ <coughs> บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ความสวยงามของสักทองนะครับ กับพะยุงนะครับ ปลูกสลับกันไปครับผม ความสวยงามของสวนป่านะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมแถวแรกนะครับ แม่บ้านกำลังเก็บดอกกระเจียวอยู่นะครับ กำลังเริ่มเก็บครับ เป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ความสวยงามของสวนป่านะครับผม ต้นไม้ที่ผมปลูกนี่ครับ ส่วนมากจะอยู่ระหว่าง 3-4 เมตรนะครับ 3-4 เมตรนะครับ 3 ปี ต้นสักตัวนี้ครับ 6 เมตรได้ครับผม 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ พยุงต้นนี้ก็ประมาณ 4 เมตรนะครับ ร่องกลางเฮากับปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ แซมด้วยมะนาวนะครับผม อันนี้เป็นมะนาวนะครับเพิ่งจะเอามาลงนะครับบ่ทันพ่อเดือนนะครับ ครับร่องกลางเป็นต้นกล้วยครับ ปลูกมะนาวนะครับ มะนาวพันทูลเกล้านะครับผม <coughs> ด้านข้างก็สิเป็นต้นข่านะครับ ข่าแดงใหญ่ห่อครับ สลับกับต้นกล้วยนะครับข่าแล้วก็ต้นไม้นะครับผม ด้านล่างก็สิเป็นดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวนะครับ ก็นี่ออก2ดอกเลยครับผม พอได้เก็บอยู่ครับ <coughs> เอาไปขายตลาดเองนะครับช่วงนี้ครับ <coughs> พอได้เก็บอยู่ครับผม กาซับคาไปน้ำครับ ไปตลาดนัดโนนศิลานะครับผม มะนาวกำลังแตกยอดนะครับ เฮาปลูกระยะห่างเกินไปเฮาก็ต้องเอา พืชตัวอื่นมาเสริมร่องกลางนะครับผม มะนาวนี่ก็ประมาณ3 ปีครับผลผลิตครับ แต่ว่า ต้นไม้เฮา ปล่อยแล้วครับผม พะยูงครับ ต้นนี้งามเลยครับแต่ว่า ผมเพิ่งตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งเขามันโน้ม มันใหญ่เกินไปนะครับย่านมันล้มนะครับ พะยูงต้นนี้ก็สวยครับ ตรงยาวนะครับผม รอบนอกก็สิมี ไผ่นะครับ เป็นไผ่สร้างมนนะครับแล้วก็มียางนานะครับ ยางนานี่ปลูกไว้ รอบเถียงนานะครับผม ไปแต่กินเห็ดนะครับบ่ต้องไปไกลนะครับ ผักติ๋วต้นหนึ่งครับ ไว้แต่แกงใส่เห็ดนะครับผม กำลังสวยงามเลยครับ ตอนนี้อีกคร่องหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นกระเจียวนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นต้นพะยุงนะครับสลับกันไปนะครับ เอาต้นขนุนมาปลูกเสริมนะครับ เอาขนุนมาเสริมนะครับ ขนุนก็ <coughs> ดูแลดีๆกับ3 ปีนะครับ3 ปีเฮากับสิมีขนุนนะครับขนุนกับ มะนาวนะครับ ก็หลายอย่างอยู่ครับที่ปลูกไว้ เฮ็ดไปทีละสเต็ปครับผม ครับต้นขนุนนะครับ ต้นกล้วยก็ <coughs> ปลูกเอาพันธุ์ครับผม เป็นพันธุ์ ปากช่อง50นะครับนำว่าปากช่อง50นะครับผม เพราะว่าทาง ฝั่งทางพุ่นนี่ต้นเขาบ่ใหญ่ครับดูแลบ่ทันนะครับ ปีหน้าครับต้องค่อยสิปลูกไม้ดูแลไม้นะครับเป็นร่องกลางแบบนี้แหละครับ ปีนี้เอาบ่ทันครับ <coughs> ภารกิจหลาย กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ด้านข้างผมก็สิปลูกมะเขือไว้นะครับ มะเขือเปราะนะครับ กำลังออกดอกนะครับผม เป็นมะเขือนะครับ <coughs> ยาวไปเลยครับสุด ทางพุ่นเลยครับ แต่ว่าผลผลิตอาจจะ <coughs> บ่ดีปานใดหรอกครับคาดว่าแต่ว่าก็สิพอได้กินนะครับ พามาโซนนี้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม ร่องนี้ก็ห่างจักหน่อยนะครับ ร่องนี้นะ ผมว่าบ่แม่น4x6ครับต้องหลายกว่านั้นนะครับ น่าจะ4x7หรือ4x8นะครับผม เดี๋ยวเมื่อหลังจะเอาตลับเมตรมาวัดนะครับ แต่ว่าต้นไม้นะครับ สวยทุกต้นนะครับ เป็นหยังคือปลูกห่างนะครับผมก็ยังต้องการใส่พื้นที่อยู่ครับ ใส่พื้นที่นะครับ บ่รีบนะครับจังใดมันก็ต้องเป็นป่าอยู่แล้ว ถ้า10 ปีนะครับ ถ้าเขา มีลูกมีผลนะครับเขาก็ล่นมาเขาก็ปล่อยบ่ตัดมันก็เป็นป่าคือเก่านะครับผม แต่ว่าเฮาก็สิได้ต้นไม้ที่ ใหญ่ทุกต้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นต้นพ่อแม่พันธุ์นะครับผม ระยะนี้ คือให้เป็นต้นพ่อแม่พันธุ์นะครับรุ่นแรก โตแน่นอนนะครับ ถ้ารุ่นลูกรุ่นหลานเขาล้นมากอะถ้าเฮาอยากเป็นป่าเฮากับปล่อยเลยครับมันก็สิเป็นป่าที่หกคือเก่าล่ะครับ บางที่เฮาปลูกที่เกินไป แต่เฮาไปตัดแล้วมันเสียดายนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียดายนะครับ ผมก็เลยปลูกห่างๆไปเลยปลูกที่ก็มีนะครับปลูก2 คูณ 2 2 คูณ 4 4 คูณ 4กับปลูกมาเบิดแล้วครับผม แต่ว่า ปลูกระยะนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ4 คูณ 6ขึ้นไปนะครับ พอครบ3 ปีแล้วก็เฮาก็สิ หาพืชอื่นมาแทรกกลางนะครับผม เป็นรุ่นน้องนะครับรุ่นพี่3 ปี อันนี้เป็นรุ่นพี่3 ปีอันนี้รุ่นน้องนะครับเอาสะเดามาลงนะครับแทรกกลางไว้ เป็นสะเดาทวายนะครับ อันนี้เป็นรุ่นน้องนะครับ บัดนี้เฮาก็ดูแลแต่สะเดาทวายนะครับ ดูแลแต่รุ่นน้องรุ่นพี่ปล่อยเลยครับเขาแข็งแรงแล้ว กับสะเดาทวายนะครับ ร่องกลางเฮาก็เอากล้วยมาปลูกแซมไว้คือเก่านะครับให้เป็นพี่เลี้ยงสะเดานะครับผม อันนี้เป็นต้นกล้วยปลูกตั้งปีที่แล้วนะครับ พอดีเฮาดูแลเขาบ่ได้ทั่วถึงนะครับ ภารกิจก็หลายนะครับ เอาหญ้าเอาหยังบ่ทันนะครับเขาก็เลยบ่โตนะครับผม ที่เอาทันนี่เอาทันได้2ล็อกนี่ครับ ที่เอาทันก็คือนี่แหละครับป่ากระเจียวนี่ครับ2ล็อกนี่ครับ ต้นไม้ก็เลยใหญ่เป็นพิเศษนะครับ การปลูกป่านะครับถ้าดูแลดีเขาก็ต้นใหญ่นะครับผม ที่แรกผมก็ บ่เชื่อได้ครับเบิ่งในคลิป หลายคลิป3 ปี ต้นไม้ยังมาคือสิมาต้นใหญ่ฮอด 3-4 เมตร <coughs> แต่ว่าผมก็ เคยปลูก ถิ่มไว้คือกันนะครับแต่ว่าก็ตายเกือบ ทุกปีนะครับผม เพราะว่าเฮาบ่ได้ดูแล เฮาปลูก ช่วง กลางฝนนะครับ ต้นไม้กำลัง แข็งแรงนะครับแต่สุดท้ายไปตายหน้าแล้งนะครับผม แต่ว่าถ้าเฮาปลูกดูแลดีๆนะครับ หน้าแล้งให้น้ำนิดหน่อยนะครับ บัดนี้เขาพอเขารอดแล้ว ต้นฝนนะครับเขาจะ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เฮาปลูกระยะนี้ก็ จะมีแต่ต้นตรงๆนะครับผม พยุงครับต้นตรงสวยงามครับผม ตะกอนกล้วยนะครับเป็นพี่เลี้ยงนะครับ3 ปี เขาก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ต้นพยุงเขาถูกบังแสงนะครับเขาก็เลย ต้อง <coughs> ขึ้นตรงไปอัตโนมัตินะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ผมเอาไม้มาค้ำไว้นะครับ ไม้ไผ่ค้ำไว้นะครับ ได้กับฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนื้อครับสวัสดีครับ